สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง BMRT Channel นะฮะวันนี้เสียงก็ไม่ใช่เสียงของมิสเตอร์แกลนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของมิสเตอร์แกลในคลิปต่อๆไปหลังจากหายไปนานนะครับมีคนถามมาว่าทำไมลงคลิปน้อยจังนะฮะ วันนี้ก็เลยมาจัดให้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กำลังใจกับช่องของผมด้วยนะครับวันนี้จะมาอัปเดตปฏิทินการแข่งขันในปี 2021 นี้นะครับก็ได้มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงใหม่จะมีสนามไหนบ้างเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับผม
Okay, let's go.
สนามที่ 1 สนามที่ 2 นี้จะใช้สนามเดียวกันนะครับเป็น2เลนนะครับที่โดฮาประเทศกาตาร์นะครับวันที่ 28 มีนาคมและวันที่ 4 เมษายนนะครับระยะทางของสนามนี้ยาว 5,380 เมตรนะครับมาต่อกันที่สนามที่3นะครับวันที่ 18 เมษายนที่โปรตุเกสนะครับความยาวสนาม 4,592 เมตรนะครับมาที่สนามที่ 4 ครับวันที่ 2 พฤษภาคมที่เจเลสสเปนนะครับความยาวสนาม 4,423 เมตรสนามที่ 5 วันที่ 16 พฤษภาคม เลอมังฝรั่งเศส ความยาวสนาม 4,185 เมตร สนามที่ 6 วันที่ 30 พฤษภาคม มูเจโล อิตาลีนะครับ สนามที่ 7 วันที่ 6 มิถุนายนที่บาร์เซโลนาสเปนนะครับ และสนามที่ 8 วันที่ 20 มิถุนายน โมโตราดประเทศฮอลแลนด์นะครับ ความยาวสนาม 3,671 เมตร และสนามที่ 9 วันที่ 27 มิถุนายนยังอยู่ที่ฮอลแลนด์นะครับ แต่เป็นสนามอาร์เซนนะครับ ความยาวสนาม 4,542 เมตร สนามที่ 10 วันที่ 11 กรกฎาคม ที่ไคมิประเทศฟินแลนด์นะครับ ความยาวสนาม 4,650 เมตร สนามที่ 11 วันที่ 15 สิงหาคมที่เรดบูลริงประเทศออสเตรียนะครับ สนามที่ 12 วันที่ 29 สิงหาคมซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะครับ ความยาวสนาม 5,900 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นความยาวสนามที่ยาวที่สุดในปฏิทินการแข่งขันในปีนี้นะครับ
Okay, let's go.
สนามที่ 13 นะครับ วันที่ 12 กันยายนที่เอรากอนประเทศสเปนนะครับ สนามที่ 14 วันที่ 19 กันยายนที่ริเวล่าประเทศซานมาริโนนะฮะ หลายคนคงจะงงนะครับว่าซานมาริโนนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือ เป็นประเทศเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยประเทศอิตาลีอีกทีหนึ่งนะฮะ มาต่อกันที่สนามที่ 15 นะครับ วันที่ 3 ตุลาคมที่โมเตกิประเทศญี่ปุ่นนะครับ สนามที่ 16 วันที่ 10 ตุลาคม สนามช้างในบ้านเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้จัดหรือเปล่าครับ ต้องรอสถานการณ์โควิดอีกทีนะครับ
เชื้อโรคโควิด กระจอกงอกง่อยกระจอกงอกง่อยกระจอกงอกง่อย
วันที่ 24 ตุลาคม เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลียนะครับ ความยาวสนาม 4,448 เมตร สนามที่ 18 วันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ที่เซปังมาเลเซียนะครับ วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ที่วาเลนเซียประเทศสเปนนะฮะ สนามริคาโด ตอโม ความยาวสนาม 4,005 เมตร และยังเหลืออีก 2 สนามนะครับ ที่รอบรรจุไว้ในปฏิทินในปีนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีนะครับ กับทางดอน่าสปอร์ตนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Okay, let's go.